สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนี่ครับ หน้างานครับ สวัสดียามเย็นครับ หน้างานวันนี้ครับนี่ครับ เมื่อกี้ก็ ขยายทางครับ ขยายทางเพิ่มหกล้อวิ่งเข้ายากครับ มันจะมี นี่ครับ ต่อยูคาครับ อยู่เนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ตรงก้อนดิน ทีนี้รถมันวิ่งเข้ายากครับ มันต้องเลยถอยหลังเข้าครับ มันออกยากรถที่ คันที่ อยู่กับทีมงานแกมัน L4 เกียร์ครับ รถมันเก่าแล้วมันไม่มีแรงเท่าไหร่ครับ แกออกไม่ได้ครับ แต่มันก็เอาออกไม่ยากนะครับ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงครับ ใช้เวลานิดนึงครับ นี่แกคง ขี้เกียจ ทำนะ แบบนี้วิ่งง่ายครับเข้าง่ายครับ หกล้อวิ่งเข้าง่ายครับนี่ครับวันนี้ก็ได้ประมาณ200กว่าเที่ยวครับ200กว่าเที่ยวเลยครับ หน้างานวันนี้ ก็ จะเอาขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็ ประมาณเมตรหนึ่งครับเอาขึ้นอีกประมาณเมตรหนึ่งครับ เพื่อ ตอนที่ น้ำขึ้นน้ำอะไรครับ เผื่อดินซุดดินอะไรไปด้วยครับนี่ครับ หน้างานวันนี้ครับ วันนี้ก็รวมๆไปดินก็น่าจะได้200กว่าเที่ยวแล้วครับ พื้นที่ก็นี่ครับ ตามคันนานะครับ เหลืออีกนิดเดียวครับ ไปถึง นี่ครับ ไปถึงตรงนี่ครับมันจะมี กิ่งยูคาปักไว้นะครับนี่ครับ พื้นที่ก็ประมาณ2งานครับ พื้นที่2งานนะครับ พื้นที่2งาน ครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่อง วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นใบเงามั่งครับ ครับ L5018 นะครับรถคู่ใจครับ5ปีแล้วครับ 4,000 ชั่วโมงครับนี่ครับสภาพนี้ครับ เป็นไงครับ 4,000 ชั่วโมงครับ 4,300 กว่าชั่วโมงครับ นี่ครับ ไฟ6ดวงครับไฟกิ๊กก๊อก6ดวงครับ ก็สปอตไลท์นะครับกระจกหลุดออกหมดแล้วครับ มิชลิน นี่ครับ ตัวเล็ก6ตัวตัวใหญ่2ครับไฟสปอตไลท์2กิ๊กก๊อกเลี้ยว ซ้ายขวาข้างละ3ครับ เครื่องเสียงครับ พอได้ฟังครับ นี่ครับเครื่องเสียง พอได้ฟังครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรยังครบอยู่ครับสติกเกอร์ ท่อ F นะครับวัยรุ่นสร้างตัวครับ นี่ครับก็ อู่พิพัฒน์จัดให้ครับ นี่ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงนะครับ เรื่องใบเงาครับวัยรุ่นใบเงา ทำไมถึงเรียกวัยรุ่นใบเงาครับ นี่ครับที่มาที่ไปครับ นี่ครับ ใบมีดครับ หลายคนก็ว่านะครับ ทำแบบนี้นะครับ ตัดองศาให้ดินมันม้วน หรือว่า ใครๆหลายคนรู้จักในนามวัยรุ่นใบเงานะครับ ของเดิม นะครับ ของเดิม ใบมีดมันจะไม่แหงนนะครับ ของเดิมใบมีดจะไม่แหงน ใบมีด มันจะสักนะครับ มันจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ องศาตัวนี้นะครับ องศาตัวนี้มันจะออกมาประมาณนี้ครับ มันจะกดดินอุ้มดินส่วนมาก รุ่น L นะครับ รุ่น L 50 L 47 L 50จะเป็น ถ้าเดิมๆจะ ดินมันจะอุ้มครับ อุ้มดีครับ ข้อดีของใบอุ้มก็มันดีครับ มันอุ้มดินได้เยอะครับ แต่ดินมันไม่ระบายครับ ดินมันไม่ระบาย ทีนี้ ดันนานๆครับ มัน นี่ครับกำลังรถ นะครับกำลังรถมันจะถอยครับ อุ้มดินดีครับ ข้อดี ดีจริงครับ แต่ มันเปลืองกำลังรถเกินไปครับ ทีนี้ ทำให้มันม้วน มันก็มีข้อเสียครับ มันจะไม่อุ้มดินในระยะไกลครับ แต่ไม่มีใคร ดันดินระยะไกลหรอกครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นพัก เป็นตอนนะครับ กองนะครับ หรือใครที่เข้าใจว่าทำเป็นกองนะครับ ทำว่าความยาว 3-4 เส้นก็จะ ย้ายสัก2 ที 3 ทีประมาณนี้ครับ แล้วแต่รถครับ แล้วแต่คนขับนะครับ นี่ครับของผมก็ทำครับ แต่ไม่ค่อยได้มีงานดันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำบ้านครับ งานดันก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แถวบ้านก็ยังไม่เริ่มไถนา ปีนี้คนไม่ค่อย ปรับไม่ค่อยอะไรครับนี่ครับ มันก็นี่ครับ ข้อดีมันก็ หนึ่งเลยนะครับ สนิม ออกง่ายครับ แต่ถ้าเดิมๆนะครับ ไปสังเกตนะครับ ใครที่ยังไม่ทำไม่อะไรครับ สนิมจะเกาะบริเวณนี้ครับ แต่ก่อนผมยังไม่ทำนะครับนี่ครับ สนิมครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นด่างรอยสนิมนะครับเนี่ย ทีนี้พอทำแบบนี้ครับ เห็นความแตกต่างนะครับ เห็นความแตกต่างได้ชัดว่า ดันไม่เท่าไหร่นะครับ สนิมพวกนี้หายหมดครับ มันไม่ค่อยเกาะด้วยครับ ก็มีคอมเมนต์หลายท่านหลายคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่า ทำแบบนี้เวลาไปดันดินเหนียวดินอะไรครับ มันไม่ระบายมันอุ้มครับ ตามที่ผมดันมามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันอุ้มก็จริงครับ มันก็มีอุ้ม มันก็ระบายออกมั่งไม่ระบายออกมั่งครับ มันก็ปะปนกันไปนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันไม่เปลืองแรงรถครับ ข้อดีของมันคือไม่เปลืองแรงรถครับ ดันสบายครับม้วนดันสบายครับ บางคนก็บอกว่ามันจะเปลืองเสื้อเปลืองอะไรผมก็ว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานครับถ้า ดันบ่อยๆมันก็เป็นธรรมชาติครับมันต้องเปลืองต้องอะไรอยู่แล้วครับ นี่ครับนี่ครับสังเกตดูใบของผมนะครับ นี่ครับองศาตัวบนครับ นี่ครับมันจะเฉียงลงมาใส่ตัวนี้พอดีครับนี่ครับ องศาตัวนี้นะครับ มันจะเฉียงลงมาประมาณนี้ครับ ใบมีดครับนี่ครับ ตัวใบมีดครับ ตัวของใบมีดนะครับ มันจะเกินนะครับเกินองศาของตัวนี้ออกไปครับนี่ครับองศา ถ้ามีดิ่งนะครับนี่ครับมันจะลงมาประมาณนี้ครับ ถ้าเดิมๆองศาตัวนี้จะลงมาใส่ตรงนี้นะครับ ปลายของใบมีดครับ นี่ถ้าเดิมๆครับ ถ้าลดออกจากศูนย์นะครับใบมีดมันจะมาประมาณนี้ครับ ทีนี้ดันไปดันไปครับดินก็จะมากองอยู่ตรงนี้ครับอครับอ แล้วก็ ใครไม่ล้างไม่อะไรสนิมครับเกิดสนิมอยู่บริเวณนี้ครับ ผมเจอมาแล้วครับ ก็ทำแบบนี้ครับใครจะว่ามันดันดินเหนียวดันดินอะไรก็ปกติแล้วดินเหนียวผมไม่ค่อยดันอยู่แล้วครับ ดินเหนียวผมไม่ดันไม่อะไรครับดินเหนียวก็ ยังไงมันก็ดันไม่ได้ครับ แต่ถ้ามีเหนียวมีอะไรมั่งมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับมันก็ม้วนปกติของมันครับ นี่ครับที่มาที่ไปของวัยรุ่นใบเงาครับแต่ของผมไม่ค่อยมีงานดันเท่าไหร่ครับ มันก็เลยไม่เงาแต่ก็สนิมไม่เกาะครับนี่ครับ ทำแบบนี้แล้วสนิมไม่เกาะครับรับประกันได้ครับ ถึงจะเกาะ เอาไปดันแค่ไม่ถึง30นาทีครับ มันก็หายหมดแล้วครับสนิมครับ ก็ขึ้นอยู่หน้าที่นี้ก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบด้วยนะครับ มันก็ของแบบนี้มันอยู่ที่คนชอบครับ ไอ้ตัวนี้ก็ทำมาไม่ค่อยได้ใช้ครับ ทำเฉยๆครับหลายคนสงสัยว่าทำทำไมครับตัวนี้ครับ หลายคนก็บอกว่าทำไว้ทำไม รีวิวให้ดูหน่อยรีวิวการถ่ายการทำงานของตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมทำไว้กะไว้ว่า ไว้กวาดฟางครับเวลาไปไถนาครับแล้วก็กิ่งไม้นะครับยูคาเวลาเขาตัดนะครับตามคันนาครับ ส่วนมากคนรับซื้อยูคาก็จะตัดทิ้งตัดทิ้งเลยนะครับตามคันนาครับ ทีนี้เราจะไปเก็บทีละกิ่งทีละกิ่งมันก็ไม่ไหวครับ ผมก็เลยทำตัวนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับทำไว้เฉยๆครับเอาเท่ๆชอบครับเลยทำใส่ครับเห็นเขาทำกันก็ทำไปอย่างนั้นครับ นี่ครับที่มาที่ไปของวัยรุ่นใบเงาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็หลายคนที่ชอบก็ทำครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องทำแค่นั้นครับประมาณนี้ครับก็ ขึ้นอยู่กับคนมักนะครับมักไขมักมั่นนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านแล้วนะครับ เข้าบ้านนะครับ ก็มื้ออื่นก็สิมาลุยงานต่อนะครับ ก็ฝากผลงานนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าผู้ใดมักก็ไลค์ใช่ก็แชร์นะครับ ฝากผลงานทางช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ อยากฮู้แนวใดนะครับ บ่เข้าใจแนวใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าผมมีความรู้ที่สามารถตอบได้ก็สิตอบนะครับ ถ้าบ่ฮู้ก็สิพยายามนะครับ ไปหาความรู้มา แล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ